สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าต่ายกกอกนะครับ นี่วันนี้เราจะมาดูแม่หยอดน้ำกรดนะครับ แม่กับพ่อ นู่นนะแม่ แม่ ทำอะไร หยอดน้ำกรดเหรอ
น้ำกรดค่ะหยอดน้ำกรด
โห
กรีดยางเมื่อเช้านี้
ทีเมื่อเช้านี้หยอดน้ำกรดกี่โมงอะ
เที่ยงแล้ว
เที่ยง
เที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว
โอ้
ถ้าเสียงฟ้าดังเห็นไหม เสียงฟ้าร้องกลัวฝนตก
กลัวฝน กลัวฝนตกเลยต้องหยอด
ใช่ต้องรีบแล้วก็กรีดเมื่อเช้านี้น้ำยางไม่ค่อยเยอะ
ก็เลย
ก็เลย
หยอดได้
หยอดได้ ถ้ากรีดกลางคืน นะ มันก็จะได้เยอะกว่านี้แต่นี่กรีดกลางวัน
ทำไม ทำไมกรีดตอนคืนได้เยอะกว่าตอนกลางวันล่ะ
เพราะอากาศมันเย็นไงลูก
อ๋อ
อากาศมันเย็นน้ำยางมันก็ไหลเรื่อยๆ
แต่อันนี้อากาศไม่เย็นมันร้อน
ใช่
มันก็เลยไม่ไหลเยอะ
ใช่
มันแห้งไว
นี่ไงหน้ายางมันแห้งไวเพราะอากาศมันร้อน
อ๋อหน้ายางมันแห้งไว ต้นนี้ไม่มีเหรอ
ฮะ
ต้นนั้นไม่มีเหรอ
ต้นไหน
ต้นเมื่อกี้เนี่ยนะ
ไม่มีไม่มี
บางต้นก็ไม่มีเลย
ใช่เพราะว่ายางเพิ่งเปิดหน้า
อืม ขนาดนั้นก็พ่อก็หยอดเหมือนกัน
หยอดต้องรีบหยอดได้ยินไหมเสียงฟ้าร้อง
ต้องรีบใช่ไหมใช่ไหม
ต้องรีบมันเหมือนเสียงระฆังนะ มันเหมือนเสียงระฆังให้เราเร่ง
อืม
ให้รีบหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวถ้าฝนมาแล้ว มันจะละลายหายไปหมดเลยนะเนี่ย
อืมทำไมยางมันโดนฝนไม่ได้
ไม่ได้
ถ้าโดนฝนแล้วมันก็ไม่ใช่ยาง100%ใช่ไหม
ใช่
อืม นี่ยางสวนนี้มีกี่ต้นนะแม่
ประมาณ500ต้น
500ต้นเลยเหรอ
500ต้น ถ้าก๋วยเจ๋งไม่เรียนนะก๋วยเจ๋งก็จะได้มากรีดยางนี่แหละ
ก็จะได้มาขูดต้นยางนี้ใช่ไหม
ก็สิได้มาฟ้อนอ้อมต้นยางเงี้ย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 
เวลาฟ้า
ถ้าไม่อยาก
เวลาฟ้าร้องก็ได้มาวิ่งหยอดน้ำกรดอย่างนี้
กลางคืนก็ไม่ได้นอนที่บ้านนะ
นอนที่สวนยาง
นอนที่สวนยางเพราะว่า จะต้องเฝ้าว่ากลัวฝนจะตก
ถ้าวันไหนเห็นดาวก็ไม่ต้องนอนสวนยางใช่ไหม
ก็ต้องดูพยากรณ์อากาศด้วยลูก
อ๋อ
เดี๋ยว
แต่เห็นดาว
นี้ดาวก็เชื่อไม่ได้แล้ว
แต่เห็นดาวก็ดีขึ้นนิดนึงเหรอ
ใช่เขาบอกว่าอะไรนะ ฝนตกอย่าไปเชื่อดวงดาว เพราะวันนั้นน่ะ
อ๋อ
ฝนตกลาดยางแม่ เพราะว่าดาวเต็มฟ้านี่แหละแต่ฝนก็ตก เราต้องดูพยากรณ์อากาศนะ
อ๋อ แล้วทำไมตอนนั้นที่ไม่มีพยากรณ์อากาศทำไมแม่ดูดาว
ก็
เพราะว่าไม่มี
ไม่มีพยากรณ์อากาศก็คาดเดาไงลูก
เพราะว่าไม่มีเมฆมาบังดาวใช่ไหม
ใช่
ก็เลยเปียกเบิดยาง
ใช่ มันก็เสียหายหมดเลย
โอ้ แม่หยอดกี่ฝั่งแล้ว
หยอดแค่ฝั่งเดียวพอ เพิ่งมาถึงไง
เพิ่งมาถึงอ๋อ
ยังไม่เปิดอีก พอต้นเล็กหน้าแล้ง
ต้นนี้ยังไม่เปิดนะยัง
ต้นเล็กหน้าแล้งเราปิดไว้
กลัวมันตายใช่ไหม
ใช่
อ๋อแม่หยอด
คนคนคน
แล้วทำไมต้องเอา ก้อนยางใส่ด้วย ให้มัน
ก็เราเก็บออกแล้วก็ให้มันแน่นไง
เป็นก้อนเดียวกันใช่ไหม
ใช่ให้มันเป็นก้อนเดียวกัน
อืม อืม อืม
ลวดมันอ่อนแล้วก็ยกลงไว้
นี่ คนยัง เราต้องคนยังไงอะแม่ถึงจะรู้
ก็ให้มัน ข้นเหมือนวุ้นละ เหมือนมันเริ่มเหมือนวุ้นละ
อ๋อ
แล้วก็หยุด แสดงว่าได้ที่ละ
เออแม่ถ้าเราใส่เยอะเกินไปล่ะ
บางทีถ้าใส่เยอะเกินไปมันก็ไม่ข้นนะ
อืม มันก็จะไม่ข้นสักทีใช่ไหม
ใช่
อืม
ถ้าลวดมันอ่อนหรือว่าขี้ยางมันใหญ่เกินไปเราก็ยกออก
นี่นะเดี๋ยวเราจะไปดูพ่อว่าพ่อ หยอดยังไง พ่ออยู่นู่นอยู่ไกลเลย นู่นนะพ่อ เออ ไปดูพ่อเลย พ่อก็หยอดน้ำกรดนะ เอ้าพ่อ ทำไมของพ่อห้อยยากันยุงของแม่ไม่ห้อยยากันยุงอ่ะ
พ่อกลัวยุง
อ๋อแม่ทาใช่ไหม
กลัวยุงกัด
อันนี้เป็นแถวใครแถวมันใช่ไหม
นี่แถวพ่อ
อันนั้นก็แถวของแม่นะ พ่อก็หยอดเหมือนกันแม่เลย โอ้ หยอดไวมากนี่มืออาชีพหยอดเลย หยอดไวมาก
เรามีอาชีพกรีดยางไหม
ชำนาญแล้วใช่ไหม
ยังบ่เร็วอยู่นี่แหละ
ยังสาอยู่
แม่น
โอ้ พ่อหยอด
นะ
ไวมาก พ่อหยอดไวมากเลย
ไวไป
เออใช่ไวถ้าผมหยอดนี่ แถวนึงนี่กว่าจะได้ก็นานแล้ว
ถ้าขี้เกียจเรียนก็ได้มาหยอดน้ำกรด
ไม่ขี้เกียจเรียนก็มาได้มาขุดต้นยางอย่างนี้ใช่ไหม
ได้
อ้าวพ่ออะไรสีชมพูติดอยู่ลิ้นยางอะ
ไหน
นี่ไง อันนี้มันสีลิ้นมันใช่ไหม
สีนั้น
อ๋อแล้วสีดำๆที่มันติดอยู่ลิ้นมันนะ
เป็นขี้ยางเก่า
ที่มันแห้งแล้วใช่ไหม
ใช่ ยางที่มันแห้งนานแล้วมันก็จะดำ ดำมากเขาก็จะไม่ซื้อ
ถ้าวันไหนว่างๆเราก็จะมาแกะออกจากลิ้นใช่ไหม
ไม่
ไม่แกะปล่อยมันไปเลย
ไปเลย
เดี๋ยวมันก็หลุดไปเรื่อยๆแล้ว
เวลาเรากรีดแล้วก็ดึงทิ้ง
อ๋อ ก็จะกรีดง่ายขึ้นเหรอ
ใช่ เรากรีดมาแล้วก็ดึงออกดึงทิ้งดึงทิ้งเลย
อ๋อโอ้สวนหญ้านะแต่ ดูโตหมดแล้วหญ้าอันนี้หญ้าอะไรพ่อ
เนเปีย
หญ้าเนเปีย โอ้
เนเปียปากช่อง
อันนี้นี่โตแล้วหรือว่ายังอ่อนอยู่
โตแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแต่ยังตัดไม่ให้วัวยังไม่ได้ใช่ไหม
ยังอ่อนเกินไป ใกล้แล้ว
อีกสักกี่เดือน
ไม่ถึงเดือนแล้ว
2 อาทิตย์นะ
ไม่ถึง ประมาณอาทิตย์ก็ตัดได้แล้ว
โอ้โตไว
หญ้าเริ่มแก่แล้ว
เริ่มแก่แล้วใช่ไหม อันนี้แถวใครเนี่ย
ของแม่เธอเนี่ย
แถวของแม่ นี่ตัดหญ้ายังไม่ทั่วใช่ไหมก็เลย ไอ้นั่น
ยังไม่ เสร็จ
ตั
หญ้าก็
ดได้ครึ่งสวนแล้ว ได้เกินครึ่งแล้วละมั้ง
ได้เยอะแล้ว
เกินครึ่งแล้ว
เกินแล้วเหลือนิดเดียว
เหลือนิดเดียว
เหลือ3ร่อง ก็เสร็จ
เหลือ 3ร่องก็เสร็จแล้วหญ้าตัดหญ้า โอ้
ได้ไหม 1 2 3 4ประมาณ4ร่อง
เหลืออีกประมาณ4ร่องนะ
ร่อง เสร็จ เราจะได้ไปหาซื้อปุ๋ยมาหว่านแล้ว
อ๋อ
ซื้อปุ๋ยมาใส่ยาง
ซื้อปุ๋ยมาใส่ยาง
เพื่อจะเพิ่มปริมาณน้ำยาง
เอาลงมาเลย
เอาลง
ปุ๋ยนี่ก็เหมือนอาหารยางใช่ไหม
ใช่ขาดปุ๋ยแล้วก็ไม่ได้แล้ว
อ๋อ
ก็เหมือนคนเลย
ขาดปุ๋ยมันก็จะแห้งตาย
ไม่ตายหรอก
ไม่ตายแต่ก็ให้น้ำยางน้อย
ใช่ ก็เหมือนคนเราแหละถ้าไม่ได้ทานแต่ข้าวไม่มีกับก็ แรงก็น้อยไง
ไม่มีแรงทำอะไร
ไม่มีสารอาหารอะไรเลย
โอเค
ต้องเอาปุ๋ยให้มัน
อ๋อ
ปุ๋ยเพื่อจะดึงแร่ธาตุต่างๆที่อยู่ในดิน ขึ้นมาให้
ให้ยางมันดูดกินใช่ไหม
ใช่
โอ้ทุกคนดูฝนจะตกแล้ว โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะครับบ๊ายบาย